สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องก่อน 40 นะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยเราจะพูดถึงการเลือกที่นอนยังไงให้เหมาะสมกับคุณนะครับ โดยเหมาะสมกับน้ำหนักแล้วก็ท่านอนของคุณนะครับ ซึ่ง ก่อน 40 เนี่ยเราไม่เคยต้องคิดว่าเราต้องเลือกที่นอนเลยนะครับ เพราะว่านอนยังไงก็ได้นะครับ ยังไงก็หลับ แต่ว่าพออายุอานามมากขึ้นแล้วเนี่ย บางทีมีปวดหลัง บางทีมีหลับไม่สนิทนะครับ บางทีปัญหาเนี่ยอาจจะเกิดจากที่นอนของคุณด้วยก็ได้ การเลือกที่นอนของการเลือกซื้อที่นอนเนี่ยไม่จำเป็นต้องแพงที่สุดนะ หรือเขาบอกว่าดี เพราะว่าเขาเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้ตัวใหญ่เท่ากับเรานะ หรือว่าบางทีเขาอาจจะตัวใหญ่กว่าเราก็มีนะครับ หรือเขาไม่ได้นอนท่านอนเดียวกับเรานะมาดูกันเลยนะครับ ข้อ1ครับคือพื้นฐาน โดยพื้นฐานการนอนเนี่ยเราจะต้องทำให้กระดูกสันหลังของเราตรงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ถ้ากระดูกสันหลังของเราไม่ตรง ร่างกายของเราเนี่ยจะ สั่งการให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยพยายามดึงกระดูกสันหลังให้ตรง ซึ่งนั่นหมายความว่าเราจะตื่นมาแล้วก็เพลียนะครับ เหนื่อย ดังนั้นเนี่ยการนอนที่ดีสุดเนี่ยก็คือที่นอนที่ทำให้กระดูกสันหลังของเราตรงนะครับ นั่นขึ้นอยู่กับน้ำหนักแล้วก็ท่านอนนะครับ อย่างในตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นที่นอนที่เป็น Memory Foam พร้อมกับ Pocket Spring ซึ่ง Pocket Spring เนี่ยเขาก็ได้ มีการ วาง Pocket Spring ในตำแหน่งต่างๆกันไป เพื่อทำให้คนนอนตะแคงเนี่ยกระดูกสันหลังตรงที่สุดนะครับ มาเริ่มกันดีกว่าที่ ชนิดของที่นอนนะครับ ชนิดแรกก็คือที่นอนสปริง ชนิดแรกที่นอนสปริงเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีเก่าแล้วนะครับ มีสปริงเป็นโครงสร้างหลักนะครับ แล้วก็เขาก็จะเชื่อมสปริงทุกๆตัวเนี่ยไว้ด้วยกัน นั่นหมายความว่าถ้าเรากดตรงหัวที่นอน ตรงกลางที่นอนก็อาจจะขยับไปด้วยนะครับ ที่นอนเนี้ยก็เหมาะสำหรับคนที่นอนหงายหรือนอนคว่ำนะครับ แล้วก็น้ำหนักของคนนั้นเนี่ยต้องไม่หนักมากนักนะครับ สัก 40-80 นะ ว่ากันไป ที่นอนสปริงเนี่ยเนื่องจากข้างล่างเนี่ยมันเป็นโล่งๆเนาะ ดังนั้นเนี่ยการระบายความร้อนเนี่ยจึงทำได้ดี นะครับ ระบายอากาศได้ดี หมายความว่าถ้าเกิดว่า คุณตื่นขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยร้อนอ่ะ บางทีเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ที่นอนสปริงที่ทำให้เราเนี่ยระบายอากาศได้ดีกว่าที่นอนที่เป็นชนิดอื่นนะ อาจจะมีเสียงดังบ้างนะครับ แล้วก็ไม่เหมาะถ้าเกิดว่าคุณมีแฟนหรือคุณมีคู่นอนที่ตื่นง่าย เพราะว่าถ้าเราขยับเขาก็จะรู้สึกนะครับ ต่อไปเนี่ยมันก็วิวัฒนาการมาเป็น Pocket Spring Pocket เนี่ยก็คือกระเป๋า นะครับก็คือแต่ละสปริงเนี่ยแทนที่จะเชื่อมติดไว้ด้วยกันเนี่ยมันไม่ได้เชื่อมละมันเอาถูกใส่ในถุง แล้วก็หมายความว่าถ้าเรากดตรงหัวของที่นอนเนี่ย ตรงกลางของที่นอนเนี่ยก็จะไม่ยุบไปด้วยดังนั้นถ้าใครมีคู่นอนที่ตื่นได้ง่ายเราก็อาจจะต้องเลือกที่เป็น Pocket Spring นะครับ Pocket Spring เนี่ยมันก็แล้วแต่ความแข็งของสปริงนะครับถ้าคุณเลือกดีๆเนี่ยมันเหมาะกับ ทุกท่านอนแล้วก็ทุกน้ำหนักนะครับ รับรองแรงกดเฉพาะจุดเนี่ยได้ดีนะครับลด แล้วก็ลดเสียงรบกวนจากการเคลื่อนไหวนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ไปมันไม่มีการเสียดสีกันมากนักของสปริง แต่ว่าแน่นอนราคามันก็จะแพงกว่า แบบสปริงทั่วไปนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยก็คือการวางตัวของเป็นที่นอนแบบ Pocket Spring นะครับบางที่นอนเนี่ยเขาก็จะมีการวางตัวที่สปริงแต่ละแนวเนี่ยรับน้ำหนักได้แตกต่างกัน ซึ่งอันเนี้ยก็คือจะสอดคล้องกับการทำให้เราเนาะเนี่ยนอนแล้ว ในส่วนที่หนักเนี่ย มันก็จะจมลงไปเยอะ ส่วนในส่วนที่เบาเนี่ยมันก็จะจมลงไปน้อยนะอย่างเช่นในส่วนช่วงตัวเนี่ยของเราเนี่ยก็อาจจะอยู่ในส่วนที่เป็นซอฟต์นะ ช่วงตัวของเราก็จะจมลงไปเยอะหน่อยนะครับช่วงสะโพกเนี่ยก็จะจมน้อยหน่อยแล้วก็ ช่วงขาเนี่ยก็จะจมเยอะหน่อยทำให้มัน กระดูกสันหลังของเราตรง ต่อไปคือที่นอนที่เป็นโฟมนะครับเป็น Memory Foam เป็นโฟมเนี่ย มันเป็นทำจากวัสดุโฟมที่มีความนุ่มนะครับ แล้วก็เป็น support ได้ดีนะครับ แล้วก็เวลากดลงไปเนี่ยมันก็จะค่อยๆเด้งกลับขึ้นมานะครับเหมือนเรานอนค่อยๆนอนเวลานอนเนี่ยมันจมลงไปนิดนึงนะครับเหมือนมีคนโอบกอดเราอยู่ตลอดเวลานะครับเหมาะกับคนที่นอนตะแคงหรือว่านอนหงาย แต่ว่ามันก็รับน้ำหนักของคนเราเนี่ยได้ไม่ค่อยดีเช่นน้ำหนัก 40-80 กิโลกรัมนะถ้าเกิดว่าคุณน้ำหนักเบากว่านั้นหรือว่าน้ำหนักหนักกว่านั้นเนี่ยอาจจะพิจารณาตัวเป็น ตัวอื่นนะครับ มันไม่มีเสียงนะมันมีการเคลื่อนไหวนะมันมีเสียงที่นอนโฟมเนี่ยมันเงียบนะ แล้วก็ คู่นอนเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าเราขยับตัวนะ แต่ว่าข้อเสียของที่นอนแบบ Memory Foam เนี่ยคือมันระบายความร้อนได้ไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่ามันจมลงไปแล้วโฟมมันแน่น เวลาร่างกายเรานอนเนี่ย มันมีความร้อนอยู่แล้วมันก็กักเก็บไว้กักเก็บไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราตอนเนี้ยตื่นมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันร้อนว่ะบางทีเราอาจจะต้องเปลี่ยนที่นอนเนี่ยเป็นสปริงนะหรือว่าถ้าใครนอนแล้วรู้สึกหนาว เราอาจจะเปลี่ยนที่นอนเป็น Memory Foam ก็ได้นะครับ ทีนี้มันก็จะมีขั้นกว่าของ Memory Foam นะก็คือที่นอนยางพารา ที่นอนยางพาราเนี่ยมาจากธรรมชาติแน่นอนยางพารามาจากธรรมชาติไม่มีสารสังเคราะห์นะครับ แล้วก็ยางพาราเนี่ยเวลาเรากด แล้วเราปล่อยมือเนี่ยมันจะกระเด้งขึ้นมาเลยนะไม่เหมือน Memory Foam ที่กดแล้วก็ค่อยๆปล่อยขึ้นมานะครับ ที่นอนยางพาราเนี่ยเหมาะสำหรับการนอนทุกท่า แล้วก็คนที่มีน้ำหนัก เกือบทุกน้ำหนักเนี่ยไม่ว่าจะน้ำหนักเยอะ ก็สามารถนอนที่นอนยางพาราได้นะมันทนทานแล้วก็มันรองรับ แรงกดได้ดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันป้องกันไรฝุ่นแล้วก็ป้องกันเชื้อราซึ่งมันเป็นคุณสมบัติของ ยางพาราอยู่แล้วนะครับแต่ข้อเสียก็คือมันน้ำหนักมากแล้วก็ราคาแพงนั่นเอง ทีนี้มันก็มีบางเจ้าเนี่ยเขาก็ทำที่นอนไฮบริดไฮบริดนี่คือผสมผสานกันระหว่าง Memory Foam กับ Pocket Spring นะเขาพยายามจะทำให้เป็น Best of both worlds นะ ก็คือแบบผสมผสานกันระหว่างสปริงกับโฟมนะครับ ซึ่งมันก็เหมาะกับทุกท่านอนแล้วก็ทุกน้ำหนัก นะ มันก็แรงรองรับแรงกดได้ดีแล้วก็ระบายอากาศได้ดีขึ้นนะครับ ระบายอากาศได้ดีขึ้นจาก Memory Foam ธรรมดาเนี่ยพอมันตัดออกไปครึ่งนึงแล้วมันเอาสปริงเข้าไปแทนเนี่ยมันก็ระบายอากาศได้ดีขึ้นนะ แต่ว่าข้อเสียคือเนี่ยมันแพง จริงๆแล้วอาจจะถูกกว่ายางพารานะแต่ว่าอาจจะแพงกว่าสปริงทั่วไปหรืออาจจะแพงกว่า Memory Foam ทั่วไปอันนี้ก็ต้องแล้วแต่อีกเหมือนกัน ก็ เราก็อยากให้คนที่กำลังจะซื้อที่นอนเนี่ย ไปทดสอบไปนอนไปกดดูนะครับไปนอนดู ว่าเป็นยังไงแล้วก็เลือกจากชนิดของมันก่อน ว่าตัวเองเนี่ยมันเป็นคนขี้ร้อนขี้หนาวน้ำหนักเยอะน้ำหนักน้อย เลือกจากไทป์ของที่นอนที่เราได้กล่าวไปก่อนนะครับ โดยสรุปแล้วเนี่ยคนที่นอนหงายเนี่ยควรจะเลือกที่นอนที่ไม่แข็ง หรือนิ่มจนเกินไปนะครับเพราะว่าจะรองรับกระดูกสันหลังได้ดี ส่วนนอนตะแคงเนี่ยอาจจะต้องเลือกที่นอนที่นุ่มนะครับเพราะว่าเวลานอนตะแคงเนี่ยทุกอย่างมันกดลงไป ในพื้นที่ที่ในหน้าตัดที่น้อยกว่านะ ส่วนนอนคว่ำเนี่ยอาจจะต้องเลือกที่นอนที่แน่น นะเพื่อป้องกันกระดูกมันโค้งงอแล้วก็คุณก็ต้องเลือกตามน้ำหนักตัวของคุณนะครับ คุณไปที่ร้านคุณไปเปิดดูคุณไปนอนดูขอเข้านอนดูนะครับเพราะว่าที่นอนเนี่ยมันไม่ได้ถูกนะมันแพง นะดังนั้นเนี่ยการเลือกซื้อเนี่ยควรต้อง ใช้เวลากับมันนะครับเอาไปเทสกับมันก่อน อย่าไปเลือกเพราะว่ามันเพื่อนบอกว่าดีเพื่อนก็ไม่ได้ไซส์เดียวกับเราไม่ได้ ตัวเท่ากับเรานะครับ แล้วก็ที่นอนเนี่ย มันต้องกลับด้านด้วยนะครับ มันต้องกลับด้าน พลิกคว่ำพลิกหงายเนี่ยทุกๆปีนะ หรือว่าที่นอนเองเนี่ยมันมีอายุอานามของมันควรจะเปลี่ยนทุกๆ10ปี นะก็ว่ากันไป ไม่ใช่นอนที่นอนเดิมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็การทำความสะอาดที่นอนเนี่ยก็ควรต้องทำความสะอาดด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า ไม่ดูดฝุ่นเลยนะครับ เปลี่ยนผ้าปูที่นอนเนี่ยมันต้องเปลี่ยนทุกอาทิตย์อยู่แล้วเนาะแต่ว่า ดูดฝุ่นของมันดูดฝุ่นมันดูว่ามันเป็นยังไงเนี่ย ควรจะต้องดูแลเรื่องนี้ด้วยนะครับ โอเคแล้วก็นี่ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการเลือกที่นอนให้เหมาะสมกับตัวคุณเองนะครับ ไม่ได้มีอะไรที่ the best นะครับคือเหมาะกับตัวคุณเองนะ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าคุณ ชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับ สิ่งที่คุณควรจะรู้ก่อน40เนี่ยก็สามารถกดติดตามไว้ได้จะขอบคุณมากไปแล้วครับสวัสดีครับ